มีข่าวลือออกมานะคะว่าสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันอาจจะย้ายไปอยู่จังหวัดพิจิตรวันนี้มีคำยืนยันแล้วนะคะจากอธิการบดีระบุว่าจะไม่ย้ายไปไหนนะคะหลังจากเกิดกระแสข่าวว่าอาจจะย้ายเพราะว่าปัญหานักเรียนทะเลาะวิวาทกันยืนยันว่าอาจจะมีวิทยาเขตใหม่นะคะเพื่อที่จะส่งเสริมโอกาสในการศึกษาแต่ก็คงจะไม่ย้ายจังหวัดค่ะติดตามรายงานจากคุณวิภาปิ่นแก้วค่ะ
นักศึกษาจำนวนหนึ่งตอบคำถามเมื่อถูกถามว่าเห็นด้วยหรือไม่เพราะมีข่าวการย้ายสถาบัน
ไม่เห็นด้วยครับ ผมคิดว่าสถานที่นี้ตั้งมาตั้งนานแล้วครับ ไม่ควรจะย้ายไปที่อื่น
ถ้าเกิดมีการย้ายขึ้นมาแล้วคือมันจะช่วยแบบการลดการทะเลาะวิวาทได้ไหมคะ
ผมว่าได้แค่ส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องของตัวบุคคลมากกว่า ซึ่งไม่เกี่ยวกับสถาบันอยู่แล้ว ถึงจะย้ายไปแต่ถ้าเป็นที่ตัวบุคคลเขาก็จะไปตีกับสถาบันอื่นก็ได้ครับ
ผมมีความคิดเห็นว่าผมว่าไม่สมควรย้ายครับเพราะว่าที่นี่คือรากเหง้าแห่งปัญญา ที่นี่ได้มีมาถึง82ปีแล้วแล้วอยู่ๆคุณจะมาย้ายพวกคุณไม่ได้ถามความรู้สึกของนักศึกษาเลยครับ ครับ
อธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันยืนยันไม่ย้ายสถาบันออกจากสถานที่ตั้งย่านปทุมวันเพื่อแก้ปัญหานักศึกษาทะเลาะวิวาท ข่าวที่เกิดขึ้นและถูกเผยแพร่เป็นการเข้าใจคลาดเคลื่อน แต่เทคโนโลยีปทุมวันมีโครงการจัดตั้งวิทยาเขตพิจิตรโครงการนี้อยู่ระหว่างเตรียมขอเปิดการเรียนการสอนเพิ่มอีกแห่งคู่ขนานกันไปไม่ได้ย้ายจากกรุงเทพไปจังหวัดพิจิตร
ปทุมวันเนี่ยยังไงก็ต้องอยู่ที่นี่ นะครับ แล้วก็ตรงนู้นเนี่ยเป็นการจัดการขยายพื้นที่เพิ่มเพื่อเปิดโอกาสให้กับ น้องๆที่อยู่ตามภูมิภาค นะครับในอีสานในภาคอีสานแล้วก็ในภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนแถวเพชรบูรณ์ แถว พิษณุโลก นะครับแล้วก็ ในพิจิตรเองหรือนครสวรรค์แถวๆนั้นนะครับ ฮะเพราะตอนนี้เนี่ยถ้าดูเนี่ยของราชมงคลเองเขาจะมีวิทยาเขตเยอะแยะทั่วประเทศ
โครงการเปิดวิทยาเขตสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันพิจิตรอยู่ระหว่างการเสนอต่อคณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติและขอสนับสนุนงบประมาณใช้เวลาก่อสร้างอีก 5 ปีบนพื้นที่กว่า 500 ไร่งบประมาณ 900 ล้านบาทและจะเปิดสอนหลักสูตรระดับปริญญาตรี 2 คณะคือคณะวิทยาศาสตร์และคณะวิศวกรรมศาสตร์ วิภาปิ่นแก้ว ThaiPBS รายงาน